คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
ถ้าปั่นให้แบงค์ขึ้นอ่ะพี่ปั่นต่อเลย
ตอนนี้กำลังปั่นอยู่
เองต้องให้เรสทำมันคือหลักสูตรของเรสหลักสูตรของเรเวลป่ะที่เบน
จุดยามันหายไวจังวะไอ้เหี้ยกูจะกดขายปุ๊บมันหายเลย
เรือบนตึกมีกองนึงนะพี่จะมาไหมหรือพี่ไปกองอื่น
จอกเลยเมื่อแป๊บ
เจ๊จ้า
เงียบเลยวะไม่มีใครตอบเลย
อ๋อมันกดขายได้เลยเว้ยน้องแต่ว่าได้ไม่ได้ไม่รู้
อ๋อคือ
แต่มันใช้เวลาประมาณสี่สิบวิ
ไอแทนโพสขายเซโน่อีกดิแทนแล้วก็บอก
แต่
ขายเลย
ไม่
ขายไม่ได้มันก็ไม่หายใช่ปะ
ก็อย่าให้มันมีในตลาดเยอะสิไอ้เขาคิดว่าเรามันมีในตลาดน้อยคนที่จะขายเซโน่อะ
ก็มีแค่สองคนเอง
หาที่ไหนไม่ได้ต้องมาหาที่เลเวลเท่านั้น
ไอ้ไอ้ไอ้โต้ไอ้โต้มามา
power supply รู้จักไหม power supply อ่ะการขายเข้าขายออกอ่ะรู้จักไหมเนี่ย
มาแบ่งกันขายดิ
จะสอนเรียนหลักสูตรกัน
ว่า ชัวร์ไอ้เหี้ยกูเห็นแก๊งดำทำลืมเลย
รู้จักป่ะ power supply อ่ะ
เอาไว้ทำถุงห่อลุง
แลนเทาลุงโฟกพี่ก้าวไอพี่โตบอกว่าแลนเทาแลนเทา
ชื่อแรกที่มึงเรียกกูก็ถูกแล้วนะ
ไม่เอาเรียกกันโตโตโต
พวกเล่นหุ้นเขาทำกันอ่ะว่าให้มันมีในตลาดน้อยๆอ่ะคนจะได้แบบ
เห็นชื่อกูไหมชื่อกูอ่านว่าอะไร
ความต้องการมันเพิ่มขึ้น
ก้าวหน้า
กูเขียนกูเขียนบ้างออโต้เนี่ยกูได้เขียนบ้างเนี่ย
คือเรื่องอะไรวะ
เออลืมลืม
ขอโทษนะครับ
คอลินเฟิร์ส
อะไรนะ
ทำไม
แลนไอ้มังกรแดง
อ๋อก็คือถ้าความต้องการมัน
ชื่ออะไรนะพี่
น้อยใช่ไหมเขาต้องการเขาจะต้องการมาก
ไม่ความต้องการเยอะแล้วรถในตลาดมันน้อย
อ่าฮะ
เออมันเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าภาษาอันนี้ก็คือ power supply
แล้วแล้วอันนี้ขอโทษนะครับแล้วแล้วทำไมจิ๋มมันมีเยอะทำไมเขาต้องหาเยอะ
เฮ้ยมึงพูดคุยอะไรวะ
ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยมึงเงียบปากเลยสัตว์ไม่ต้องพูด อะไรของมึงเนี่ย
แล้วบอสทำอะไรอยู่เนี่ยโก้อยู่หรอ
เออมึงโง่ปะเนี่ย
แล้วไม่บอกล่ะใครจะรู้เนี่ยก็พูดเฉยๆเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เพราะมันมีมีเยอะทำไมเขาต้องการกันเยอะเนี่ย
power supply อ่ะลืมลืม
เดี๋ยวเราไปถามกันนอกรอบเนาะ
เฮ้ยไม่ต้องพูดมึงอย่าอย่าเป็นอย่างนี้จะต่อไป บาปกรรมไงอย่าพูดไม่ดีอ่ะ
ห้ามจบกัน
โอเคพลาดสอง
คือคือ
ไอ้สัน
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊ง และสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ